ขยับมาที่สาวคนนี้บ้างปู ไปรยากว่าจะได้เป็นคุณแม่ในอีกนานแน่นอน แต่ว่าเรื่องความรักจะว่ายังไง หลังจากมีหมอดูทักมาแรงเลยฮะว่าถ้าปีนี้ไม่ได้แต่งงานความรักมีอันสะดุดครับ รักหวานฉ่ำกับหนุ่มโน้ต วิเศษมากว่า 4 ปีแล้วครับ โดนยุให้แต่งงานตามคู่พี่อย่างหนุ่มน็อตวิสรุตกับชมพู่อารยามาตลอด แต่สาวปู ไปรยาที่แวะมาสวัสดีปีใหม่ชาว NineEntertain ก็เปิดปากยอมรับเป็นครั้งแรกว่ามีคุยกันบ้าง แต่เธอยังไม่พร้อมจริงๆ เพราะว่าอายุเพิ่งจะ 26 เท่านั้นเองครับ
มีคุยกันบ้างเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาคนคบกัน แต่ว่า เรายังรอได้อยู่
จริงหรือรอนเขามาขอ
ไม่รอ จริง ๆ บอกเขาแล้วว่ายังไม่พร้อม
แต่เขาก็ดูเหมือนอยากแต่งงานแล้วนะ
ก็แต่เราก็อยากนะ แต่ยังไม่พร้อม
ส่วนที่หมอดูหลายสำนักฟันธงนะฮะว่าปีนี้สาวปูมีเกณฑ์วิวาห์แต่ถ้าไม่แต่งงานก็อาจจะมีเหตุให้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง นางเอกสุดมั่นก็เชิดใส่แคร์ซะที่ไหนล่ะครับ
โอ๊ยปูทักมาเยอะแล้วเขาบอกปูจะแต่งงานตั้งแต่18ไม่เห็นมีใครมาขอสักทีเลย อีกคนก็บอกว่าไม่มีเนื้อคู่ต้องไปทำพิธีที่อินเดีย แต่งงานกับต้นไม้ก็เลยบอกเลยว่าหมอดูก็เท่ากับหมอเดาอย่าซีเรียสเลย เราแค่มองว่าเราอะทำตัวเราให้ดีที่สุด แต่ขอให้ทักเรื่องงาน ซึ่งทุกคนทักว่างานดี สนใจเรื่องนี้มากกว่าความรักอะ เหมือนพระอาจารย์เคยบอกว่าความรักอะมันทำนายไม่ได้มันอยู่ที่คนสองคน
เห็นด้วยนะฮะว่าจริงๆแล้วเรื่องของความรักก็อยู่ที่คนสองคน คนอื่นจะว่ายังไงก็อย่าไปแคร์เลยครับ